สวัสดีค่ะ ศึกษานิเทศก์ดุษฎีน้อยใจบุญ ตำแหน่งศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สังกัดหน่วยศึกษานิเทศก์ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้รับรางวัลคนดีศรีอาชีวะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการศึกษาผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม วิทยาลัยสารพัดช่างกาญจนบุรี รวมอายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี สี่ เดือน การครองตน ใช้หลักการครองตน อยู่ในสังคมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการดำรงชีวิตประจำวัน ด้วยการวางตนอยู่บนรากฐานของการให้ การใช้ชีวิตส่วนตัวมีความประหยัด มัธยัสถ์ รู้จักการใช้จ่าย เก็บออม และบริจาคทรัพย์เพื่อช่วยเหลือสังคม ในการดำรงชีวิตจากการทำงาน ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม เพื่อนร่วมงาน มีความเสียสละ ให้ประโยชน์แก่ผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัว ด้านครอบครัวมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ยึดมั่นและถือปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของข้าราชการ เคารพสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การครองคน การทำงานภายในหน่วยศึกษานิเทศ บรรยากาศในการทำงานอบอุ่น แบบกัลยาณมิตร ปฏิบัติตนต่อผู้อื่น ด้วยมิตรไมตรีจิต ฉันพี่น้อง มีความจริงใจเอื้ออาทร และช่วยเหลือทั้งในเรื่องส่วนตัวและเรื่องงาน ข้าพเจ้าให้เกียรติกับบุคคลอื่นทุกเมื่อ พร้อมที่จะร่วมงานและระมัดระวังกาย วาจา ใจ มิให้เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียหาย ในบทบาทของความเป็นพี่น้องในองค์กร ข้าพเจ้า ได้ให้ความสำคัญกับทุกคนด้วยความเสมอภาค จนได้รับการไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานบุคลากรของหน่วยศึกษานิเทศ จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อความสัมพันธ์และสมานฉันท์และสานต่อความเป็นพี่น้องศึกษานิเทศ การครองงานในฐานะที่ดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศ ทำหน้าที่หัวหน้างานบุคลากร ดำเนินโครงการพัฒนาศึกษานิเทศ จัดทำโครงสร้างและกรอบอัตรากำลังศึกษานิเทศ ให้การสนับสนุนช่วยเหลืองานสวัสดิการต่างๆของบุคลากร ในบทบาทของศึกษานิเทศ ได้ส่งเสริมการบริหารการศึกษาให้ครูและบุคลากรในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน มีความรอบรู้ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้องค์ความรู้ด้านศาสตร์การสอน การจัดทำแผนการสอน การวัดและประเมินผล กิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การสอนแบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning พัฒนาการจัดการเรียนการสอนเพื่อสร้างพลังแห่งการเรียนรู้แก่ผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านงานวิทยากรได้จัดทำสื่อวิดีทัศน์เพื่อส่งเสริมการสอนในหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ปวส และเป็นวิทยากรจัดฝึกอบรมเพื่อพัฒนาครูในหลักสูตรของสถาบันครุพัฒนาและหลักสูตรกคศ ผลงานดีเด่นและนวัตกรรม มีผลงานดีเด่นและนวัตกรรมด้านวิชาการและทักษะวิชาชีพ หนึ่ง รางวัลชุมชนสร้างคนดี สอง รางวัลครูสอนดี สาม รางวัลหนึ่งแสนครูดี รางวัลชนะเลิศระดับชาติ ด้านทักษะวิชาชีพ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศระดับชาติ การแต่งหน้าเค้กแฟนซี สอง รางวัลเหรียญทอง ประกวดสื่อการเรียนการสอนและนวัตกรรม หนังสือเรียนวิชาขนมไทย สาม รางวัลชนะเลิศระดับชาติ ทักษะวิชาชีพอาหาร อาหารว่างประเภทออเดิร์ฟเพื่อสุขภาพ สี่ รางวัลชนะเลิศระดับชาติ ทักษะวิชาชีพอาหาร อาหารว่างไทย โดยใช้วัตถุดิบจากเผือก ผลงานและนวัตกรรม ในบทบาทของศึกษานิเทศ ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในการเข้าก้าวเข้าสู่ตำแหน่งศึกษานิเทศ โดยได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในการเขียนหลักสูตร และเป็นประธานหลักสูตรพัฒนาครูอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นหลักสูตรของสถาบันครุพัฒนา ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้จัดฝึกอบรมและพัฒนาครูในหลักสูตรการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning มีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน สี่ร้อย คน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้นำหลักสูตรมาพัฒนา เป็นการผลิตสื่อบทเรียนออนไลน์ หลักสูตรหลักการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ในการนี้ข้าพเจ้าได้พัฒนาหลักสูตร โดยเตรียมเอกสารการสอน เนื้อหาการสอน การจัดทำแบบฝึกหัด จัดทำแบบทดสอบ จัดทำคำบรรยาย PowerPoint และจัดทำ วี ที อาร์ เพื่อให้ครูศึกษาด้วยตนเอง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีครูผ่านการฝึกอบรมจำนวน สี่ร้อยห้าสิบห้า คน และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีครูผ่านการฝึกอบรมจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย